ที เอ็น ที หรือ diamond
ที เอ็น ที or Diamond ที เอ็น ที สิคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่ขวัญแกซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft อีกเช่นเคยค่ะ เย้ และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับ Mrteekung ค่ะ วู้ฮู
<laughs>
้สวัสดีครับ วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิด Lucky Block Shade นั่นเองค่ะ โอเค แหม อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ย เป็นตัวอะไรเนี่ย
ไม่บอกหมก ไม่บอกเชอะ
โอ้ หมกด้ว
เขตแปลว่าอะไรเหรอ
ย ฮะ
เขตแปลว่าอะไร
ร่มเงา
อุ้ยรู้ด้วยอ่ะโอ๊ย
คนเก่งอะนะ โอ้ยคนเก่งอะนะ
โคตรเก่งเลยอ่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย อือหือ
<laughs> โอเค ลักกี้บล็อก กันเลยดีกว่า นี่ นี่คือ ลักกี้บล็อก
โอ้โห
Shade นะคะทุกคน เราก็จะมีแบบ
ให้กล่องลบบวกด้วย
ธรรมดาใช่ แล้วก็จะมีแบบว่าบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ lucky แล้วก็ลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ lucky นั่นเองนะคะ unlucky ดิ เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือน ลักกี้บล็อก ฉันจะหายไป
หืมผมไม่ได้ดูนะ
ใช่เปล่า ใช่เปล่าหายไป
ใช่ ผมไม่ได้หยิบไปนะ
หายไปเอาคืนมา
ก็ผม ผมไม่ได้หยิบไปอ่ะ เอาจริงจังกันเนี่ย นี่พูดจริงกันเนี่ย
กล่องลบร้อยฉันหายไป เออแต่ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ฉันไม่เอาก็ได้กล่องลบร้อยอ่ะ
ไป
<laughs> ฉันไม่เอาก็ได้กล่องลบร้อยอ่ะ ไม่ได้อยากเปิดอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก็ตีเลยเนี่ย
บ้านนี้คุณคุณ พี่ก๊อปพี่พีแน่เลยพี่พีก็ทำแบบเนี้ยพี่ก๊อปพี่พีอ่ะ
ใช่ เหรอ ทำไมต้องก๊อปอ่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องที่ต้องก๊อปด้วยเหรอ
ใช่พี่พีก็ทำแบบเนี้ย
โอ๊ย
พี่ก๊อปพี่พีอ่ะ
ก็ทำแบบง่ายๆไง
<laughs>
หืม
ง่ายมากเลยอ้าย
หื มก็คือเรานะคะจะมาเปิด
โอเคเราจะฮะ
Lucky Block ก็จะมีการนับแร่นะคะ ก็คือเพชรอ่ะหนึ่งเม็ดก็จะได้กับสองคะแนนนั่นเอง
อืม
แล้วก็แร่ทั่วไปนะคะ พวก iron ทอง emerald อะไรอย่างงี้ก็จะได้หนึ่งคะแนนค่ะ แล้วก็เก็บของไว้ต่อสู้นั่นเอง เดี๋ยว โกงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวทิ้งก่อนทิ้งก่อน
โอ้ จบแล้
เอา
ว
โอ้โห พี่เกรียนน่ะ
โอ้จบแล้วโกงอ่ะเสกเพชรมา
อ่าผมทิ้งไว้นี่นะ
โอ
พี่ห้ามแอบเก็บนะ
้
ผมไม่มีในตัวแล้วนะ <laughs> อ้ายอ้า
<laughs>
ย
เอาถ้าฉันมีฉันก็ชนะเลยเนี่ย โอเคมา เปิดเลยดีกว่า
โอเค อ่ะ
อุ้ยเอ้ยเอามา
โอ๊ยเอ้า โอ้ damage ร้อยแปดสิบ
ดาบฉันเอามา
อุ้ยผมลืม spawn point ผม spawn point ก่อน โอเคทีมแล้ว
เอ้ย
อย่านะอ้าย
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
วิ่งตามไม่ทันสิ โอเค
โอ้ยไม่ตามหรอกเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดกล่องลบก่อนนะครับ
เฮ้ยเปิดทำไมกล่องลบอ่ะ
มา
ค่อยเปิดทีหลังดีกว่า
มากล่องลบแน่นอนว่าได้เพชรทองแน่นอน หุย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะไอ้พวกเนี้ย
night vision ฮะ
มันคือ orb มันเขียนว่า green orb orb
อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
มันคือเอฟเฟกต์ไหนไหน ไอ้ท่าสีขาว ไอ้ที่ผมถือเนี่ยคือเอฟเฟกต์เหมือนกันไหม
เออมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ไว้ทำอะไร
อ่า ใช่มันจะ มันจะมี night vision พี่เห็นไหม
อ๋อ Night Vision แล้วก็ Jump Boost โอเค
เออ นั่นแหละ ไม่ jump boost อีกอันหนึ่งมันแยกคนละอัน นั่นแหละ
อ๋อ งั้นแสดงว่าพี่มีสองอัน
อุ้ย
โอเค
ได้ jetpack มา jetpack เราสามารถบินได้ บินได้แล้ว
ใช่เปล่าเฮ้ย
นี่ <laughs> กล่องลบจริงมาเนี่ย <laughs> ก็ได้ jetpack อะเนี่ย
เฮ้ย โกงอะเนี่ย
jetpack ข้างหลังเนี่ย
โกงอะเนี่ย
<laughs> เฮ้ย
อุ้ย
นี่กล่องลบจริงมาเนี่ย พี่กล่องลบ fake coin
อุ้ยได้แอปเปิล มา แน่นอนว่าระเบิด
ไปแล้ว อุ๊ย มีเหล็กอยู่ข้างล่าง เอาเอา
ห้ามห้ามเอาไม่ได้ เอาไม่ได้
เอา
ข้างล่างนั้นเอาไม่ได้
โอ้ แย่ว่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว
อุ้ยระเบิด
เพชรทอง
ระเบิด <laughs>
อ้าว เยอะกว่าเดิมอีก โอ้โห
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนั้นอ่ะ
<chuckles> กล่องแล้วกล่องสุดท้าย
อุ้ย
อีกแล้วเหรอ
ฉันได้แต่ Apple <laughs>
โอ้โห <laughs> อะไรวะเนี่ย
Oh my gosh Oh my gosh สะเทือนเลยค่ะ
มา
สะเทือนหูเลยค่ะ
อันนี้กล่องบวกผมนะ ปึ๊บ หุ้ย อ้าว
อะไร
อ้าว
อะ อะ
ว้าว
What
โอ้ แร่
What Block up
ว้าวว้าว
เดี๋ย ว
<laughs>
รวยเกินไป
ผมได้มายี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปดบล็อกอะ
เกินจริงอะทุกคนมา เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องบวกบ้างดีกว่า
อุ้ย
เราจะได้โชคดีบ้าง
อุ้ย
เปิดแล้ว
ถ้าผมจำไม่ผิด
อะ
อันนี้แร่ที่พี่สามารถเอาไปคราฟเกราะกับดาบได้อะ
อะอย่างวันนี้ อะอย่างวันนี้
อ๋อ อันนี้กินได้
เอาไปก่อนแล้วกัน
อ้าย เฮ้ย พี่ขอโทษ เอ้า ผมไม่รู้ <laughs> พี่ผมไม่รู้
ตีทำอะไรเนี่ย
เอ้า ผมไม่รู้มันคือระเบิด
ไม่นะ ของพี่หายหมดเลย
พี่เสกแร่ใหม่ก็ได้นะ พี่ไปอันหนึ่งอันน่ะ
อ๋อไม่เป็นไรมันพี่ได้มาตั้งแปดอันแล้ว น่าจะคราฟชุดคราฟอะไรได้อยู่
อ๋อโอเค
แย่ว่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่ามันคือเอ้า <laughs>
อะ อีกแล้ ว แต่อันเมื่อกี้
ผมปะ
ไม่ทันได้เลย
ผมไกลมากเลยนะ <laughs>
ปาทำไม เมื่อกี้ฉันน่าจะได้ของดีอยู่เนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้อะไรผมดูแล้วไม่มี
ได้ทำไมจะไม่ได้ มันได้เป็นไอ้สี่สี่เหลี่ยมๆอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ
อ๋อเหรอ อ้าว ไม่รู้ว่า
เออ มารับโทษไปเดี๋ยวนี้
อ๋อ
อื
<laughs> อ้าว
ม
เจ๊แตก โอ้โห
อะไรนะ เจ็ตเพชรแตกสมน้ำหน้า
เจ๊แตก ใช่ กินไม่ได้แล้วอะ
สมน้ำหน้าโอ้ยเนี่ย เนี่ยฉันได้
อันนี้คืออะไรอะ
ธงเหมือนธงธงอะอะไรวะ
อันนี้ปลาได้
อ๋อ รู้แล้ว มันเอาไว้ปานี่เองทุกคน ไม่นะ
พี่ <coughs>
เซิร์ฟค้าง ไม่นะ ไม่นะ เออ
ระเบิดผมพี่ ระเบิดผมอะพี่
โอ้ย อ่า มันช่างระเบิดแบบรุนแรงซะเหลือเกิน
<laughs>
ทำไมฉันไม่ได้เพชรได้ทองอ่ะ
<laughs>
ไอ้ที่ขี้โกงอ่ะ เอ้ย นี่ทำอะไรเนี่ย ทำไมเจ็บ
เฮ้ยอันนี้เมื่อกี้ปลา teleport มันจะสุ่ม teleport โอเค
อ๋อ แล้วทำไมกล่องโชคดีฉันไม่ได้อะไรเล
ตอนนี้กล่องเอ้ย แล้วอะไรมันตีเนี่ย
ย
เอ้ย เฮ้ย ล่อไปดีกว่า
ไม่ ฉันไม่เห็น
Silverfish
มีตัวอะไร
Silverfish เอ้ย Endermite Endermite <chuckles> เดี๋ยวเปิดฝนก่อน
อุ๊ย อุ๊ย
แหลก
เพชรทอง เพชรทอง
ระเบิด
อ้า
โอ้
แอปเปิล
นี่ฝนตกหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะ
ทำโอ้ย
เออ
โอ้ย แหลกมากเลยแหลกอะไรอ่ะ
ตัวอะไรกัดเออ ปิด
Silverfish โอ้โห
ปิดไปแล้ว
โคตรแหลกระเบิดเลยพี่ พี่ พี่กล่องพี่ไฟไหม้ พี่
ไม่เป็นไร
อ้าวไม่ตกดูว่าตกใจโอ้ <chuckles>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกันระเบิดปลาไปเลยอีกลูกหนึ่ง
เฉยๆเฮ้ยพอต้องปา
อันนี้เมจิกอันนี้กินได้อ๋อ
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไมผมยังไม่ได้เพชรทองเลยอะครับ
อันนี้คือ อ๋อนี่คือเกาะโอเคอันนี้เป็นเอฟเฟกต์เกาะ
มันอะไรบ้างอะมีหลายอย่างมากเลยอะไอ้ป้ายๆเนี่ย
อันนี้รองเท้าโอ้โห
ปิ้ง
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อีกแล้ว pink
<gasps> เฮ้ยเห็นว่าได้ดาบมา
เอ๊ะ
เว้ย
อ๋อดาบมันถือแล้วตายนะ
อะเอาเหรอ
ใช่ถือแล้วตายทุกอย่างบนโลกจะตายหมดเลย
โหดจัง โอเคงั้นไม่ถือ
อ้าว
<laughs> โอเคงั้นเก็บก่อน
<chuckles> โกงอ่ะโอ้โหขนาดผมมีแร่สุดผมยังตายเลยอ่ะ
เอ้ยแล้วปาเล่นทำไมเนี่ย
<chuckles>
ได้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะโดนอ้า
แกล้งคนสนุกอ่ะ อีกอ้าย
สมน้ำหน้าไม่ได้แล้ว
ไม้มาได้มา
<laughs> ได้เหรอโกง โกงเกิ
ได้มา สิบหกอันแล้วนะ
น โกงเกินจริงเนี่ยเขาโกงมากเลยอะทุกคน
<chuckles> เฮ้ยขอโทษครับ ที เอ็น ที หรือไดมอนด์
ที เอ็น ที or Diamond ที เอ็น ที สิคะ
อ้าย <chuckles>
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วอะ
ระเบิดเยอะมากเลยอันเนี้ย
งั้นรอแป๊บนึงเก็บของก่อนเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะโอ้โหดาบร้อยเก้าสิบโอ้โหแอปเปิ้ล
อันนี้เจ็ตแพ็กแล้ว ไม้ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อคือเอฟเฟกต์โอเค
ทำไมเจ็บเฮ้ย ฉันได้แล้วฉันได้แล้วฉันได้แล้
โอ้โหมันกันเป๊ะเลยอ่ะ
ว เย้เหมือนกันเป๊ะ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 
โกง ย่า
เอ้ยอย่าแกล้ง โอ้
<chuckles>
ยเวียนหัว
<laughs> เอาพี่จะฆ่าทำไมล่ะ
จะแกล้งทำไมเนี่ยเอ้าก็เวียนหัว
ว่าจะกำลังจะเคลียร์ให้
เวียนหัวก็ต้องตายดิ
อันนี้ขวาน damage หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน
อ้าวแล้วทีไม่ได้ขุด emerald ที่อยู่ข้างล่างหรอ
ไม่ ขุดได้เหรอ
ทำไมไม่ได้ขุดอ่ะใช่
อ้าว
ขุดได้ยกเว้นบ่อน้ำเฉยๆก็ยกเว้นบ่อน้ำเฉ
เปลี่ยนกฎอย่างนี้ได้เหรอ เกี่ยวมันตายกับบ่อ มันตายกับบ่อน้ำยังไงวะเนี่ย
ยๆ ก็ต่างสิอันนี้มันไม่ใช่บ่อน้ำอ๋องั้นไม่เอาก็ได้
อ้าว
อ่าไม่เอา
จะยังไงตกลง
ก็ไม่เอาไงเอาแค่เพชรที่อยู่ในกล่องก็ได้
มันต่างจากบ่อน้ำตรงไหนวะ <laughs> โอเค
เฮ้ยมันก็ต่างกันอยู่ฮัลโหล พี่ต้องได้อีกรอบหนึ่งอะทุกคนพี่ถึงจะเสมอกันอีกที
ผมได้กี่รอบวะผมได้สองสามรอบ
ทีได้สองรอบเออว่ะสามเหรอสอง
อ๋อน่าจะสองแหละผมมีตั้งห้าสิบเจ็ด
เวอร์ สองตอนนี้พี่มียี่สิบแปด
อันนี้คืออะไรอ่ะหัวแหลกอะไรมาหรือเพราะถืออันนี้
หนูไม่ได้สาม อะไรก็ไม่รู้เอ้ย
เออใช่จริงด้วย
วิดาบ
ที่ขุด โอ้ย
โห เนี่ยถ้ามาใส่ชุดเต็มเมย์ก็ตีไม่ตายแน่ดูท่าทางแล้ว
นี่ไงแร่เดิมเนี่ยแร่เนี่ยดี
เออดีแต่ว่าดาบมันโหดเกินอะ
อุ้ย รองเท้าไม่เอานะครับเรามีแล้ว
ฮึบอุ้ย อุ้ย
อันนี้ยาพิษ
ได้คันธนูมาแต่ไม่มีลูก
อ๋อ
แต่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอู้ แต่ก็ได้เพชรอันนะ
ไม่นะ
แต่ก็ได้เพชรอันนะอ่ะกล่องเดียว อุ้ยแต่ว่าได้ดาบมาด้วยอ่ะ
อุ้ย
อู้
อันนี้อะไรอ่ะ
มันแจกดาบ damage แบบโหดพอควร
นี่เป็นแร่ คือแร่มันเยอะมากเลยอะเอาไปค้าพวกของเยอะมาก
มีแค่สองกล่องเองอ่ะอันเนี้ยมันไม่มีเพิ่ม
ใช่ใช่
อยากได้เพิ่ม
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ
อยากได้เพิ่มอุ้ยเสื้อ
อันนี้ เอ๊ะ
เฮ้ยอ๋อ นี่คือ jetpack เหรออุ้ยแอปเปิลเอ้ย
คืออะไรวะ ฮะ คืออะไรอ่ะ
ติดพิษติดพิษ ติดพิษ
อ๋อ โอเค
อยากลองอันนี้ดูอ่ะ
ทิ้งไป
ขอลองหน่อยดิ
ลองอะไร
เอ้า มันไว้กินเหรอ
ใช่ บางอันก็กีมาก็ไม่ปลา อย่างนี้อ้าย
อ้า ย <laughs> นั่นแหละ เป็นไงล่ะ
<laughs>
ของปลาฉัน
อันนี้อะไรอ่ะ
เออ
เอ้ย อันนี้เดธเมจิก ปลาแล้วคนจะตาย โอ้โห
ฮะ
โคตรโหด
จริงปะเนี่ย โหดเกิน
ใช่
ไหนลองดิ
อันนี้ what the fuck อีกแล้วฮะ
อยากลองอ่ะ อยากลองอ่ะ เดทเม
โอ้ยโอ้โห
โอเค
ตายสองคนเลยอ่ะ
โอเค ตายจริง
ถ้าพี่แหลกพี่กด เอฟ สาม กับ A นะพร้อมกัน
ช่วยอะไรเหรอ พอดีว่าไม่แหลกอะคอมพี่โหด
ผมแหลกเมื่อกี้ <chuckles> มันเหมือนรีอ่ะ
พอดีว่าคอมพี่มันโหดอะนะทีนะ
อันนี้อะไรอ่ะ คุ้นคุ้น
ว้าย
โอ้ย ฟ้าผ่า
มันช่างรุนแรงซะเหลือเกินนี่
ของเต็มอ่ะ ไปเก็บก่อน ไปเก็บบ้าง ไม่นะ เอ้ยดาบ
ไม่นะ
อย่าเผลอไปเก็บดาบพี่นะ
โอ๊ย
เดี๋ยวตาย
อุ๊ย โอ๊ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ย
ฉันได้แร่เพิ่ม
แย่
อุ๊ย ฉันก็ได้แร่เพิ่มอีกแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้อย่า
อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ย <laughs>
เฮ้ยทำไมมันระเบิดอย่างนั้นอะ
ป่าสนุก ชอบชอบ
มีความชอบชอบด้วยโอ้
เออ เออ เออ
ย มันแหลกโหล
โอ้ย <laughs> ไหนบอกคอมแรงอ่ะ ดับไฟก่อน
แหลกนิดนึง
เพชร อ้าได้แล้ว <laughs>
อุ้ย อย่างน้อยก็ได้ว่ะ อย่างน้อยก็ได้มาโร่ว่ะ ไปก่อนละไปเก็บของก่อน ของเต็มตัว
บอกเลยต้องชนะ เหลือสิบห้ากล่องแล้วนะ
ของเต็มตัวจะเหลือแค่สิบสามกล่องเอง
อันนี้คืออะไรอ่ะเพชร Diamond block อ้าย
อ้าจริง
Diamond block
จริงจริงเหรอ
อะจริง จริง ห้าสิบเอ็ดบล็อกเลย
ไม่โกง ฮะ
<laughs> โอ้
โอ้โหโกงแล้วจริง
ย
เขาโกงเราแล้วทุกคน
ห้าสิบเอ็ดบล็อกบวกในกล่อง
เขาโกงเราแล้ว
Ender อีกห้าสิบอันน่ะ แล้วก็ emerald อีกอ่ะ
ทุกคนเขาโกงเราแล้
emerald อีกหนึ่งกองกับยี่สิบหกอันน่ะ <chuckles>
ว เขาโกงเราแล้ว
<laughs>
ไว้นะทำไมเปิดไม่เห็นได้บ้างอ่ะ
ห้ากล่องสุดท้าย อันนี้อะไรอ้าย
โอ้ย
อ้าย
โอ้ย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก พี่ search ค้าง
วะ
โอ้ย
ฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมติดพิษ
ผมจะไม่กินเอฟเฟกต์เมื่อกี้แล้ว ไม่รู้นะ ติดพิษไม่รู้นะ
อ๋อติดพิษ
โอ้ยเพชรอีกแล้ว
โอ้โหยังได้เพชรอีก ไม่ใช่แล้วไอทีโกงอ่ะ
<laughs>
ไอทีมัน ไอทีมันเอากล่องมันไปบวกหรือเปล่าเนี่ย
ผม นั่นแหละ ผมไม่ได้บวก ผมไม่ได้บวกจริงจังนะเนี่ย
เอากล่องไปบวกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าเนี่
ไม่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 
ย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยเอาไปตายก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้อะไรอ่ะ
ว้าย
ไม่บอก
เย้
ก็แค่ได้แค่เนี้ยนะ แต่พอดีว่าไอ้บ่อน้ำมันได้ตั้งแบบเกือบหนึ่งกองอะนะ <chuckles>
อะไรคือ cell boost อ่ะ magic รีคือชุบชีวิตเหรอ
อ่าใช่ใช่
ฝากกล่องไว้ก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
มีการฝากด้วย <chuckles>
ของเต็มตัวไม่รู้จะทิ้งอะไรอ่ะ
ไปจัดของก่อนละกัน
กล่องโชคร้ายลบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หมวกกล่องที่สองอ้าย
<chuckles>
ที เอ็น ที กล่องที่สาม
<sighs>
เฮ้ยได้ดาบมันคือดาบอะไรกันนะ
หลับตาดูยังรู้ว่าใครชนะ
แหม
<laughs> ช่วยไม่ได้นะคนมันเก่งอะนะทำไงได้อะ
อุ้ย
<laughs>
แอบได้ดาบอะมันไม่ได้เกี่ยวกับเก่งเลยมันอยู่ที่ดวงฮัลโหล
<laughs> อ๋อเหรอ <laughs>
โอ๊ยทำไมไฟมันไม่หยุดหายเนี่ยสองกล่องสุดท้ายถ้าเราไม่ได้นี่คือเราแพ้เลยนะเนี่ย
หืม ให้เปิดให้กล่องสุดท้ายไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดให้กล่องสุดท้ายวางมา
ไม่ไม่ต้องเปิดหรอกฉันดวงดีอยู่แล้ว
เอาแน่อุ้ยอุ้ยดวงดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยวายวายวาย
<chuckles> อะไร
<laughs>
เออ
แพ้แน่นอน
แล้วไงอะครับแล้วไงอะครับ
แพ้แน่นอน
แล้วไงเหรอครับผมก็เฉยๆอะครับ
แพ้แน่นอ
ผมก็เฉยๆอะครับไหนอะครับของคุณนะคะมาดูสิครับเพชรทองของคุณนะครับ
น เดี๋ยวนะ อ่ะ
เพชรทองของคุณอยู่ไหนล่ะครับเอามาดูสิครับ
อ๋อเป็นเหรอเอ้ยพอดีแบบ
<sighs>
<laughs>
มีแค่นี้เหรอ
ทำไมหรอ
<laughs> มีแค่นี้ก็ชนะไปเถอะ <laughs>
<laughs> ทำไมหรอ
ก็ชนะไปเถอะจ้ะโอ้โหของเยอะไม่รู้จะเอาชุดไหนไปสู้แล้วเนี่ย
<chuckles> ก็ช่วยไม่ได้นะ <chuckles>
พร้อมสู้สุดๆมาค่ะ
หรอ หรอ
สามสอง
อ้า
หนึ่งสู้
<laughs>
มานี่จะไปไหนมานี่เอาวัตถุฟักไป
ว้าย อ้าว
เอออย่าปาเยอะเดี๋ยวเซิร์ฟพัง
ค้างไปเลย
เดี๋ยวเซิร์ฟพังโอ้โหดูดูเขาปาดูเขาปาดูเขาปา
ค้างไปเลย ค้างไปเลย วับวับวับ้ลงไปโอ้ย้
ไอ ไอ
ติดพิษโอ้ย
<giggles> เฮ้ยปลาอะไรเยอะแยะล่ะ
มีเยอะ โอ้ย <laughs>
ปลาอะไรเยอะแยะล่ะโอ้โหจังหวะนี้พี่ว่าเราต้องทำการไปตีกับเขาแล้วแหละถ้าเขาจะปาเยอะขนาดเนี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่แหละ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 เออเออเออมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทำไมผมทำไมดาบฉันเหมือนไม่ได้ตีเลยวะ
เย้ เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ ย อ้าว <chuckles> อะตีมาตีมา
ตีอยู่ใช่ไหมเนี่ย เอ้ยมันทนทานขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยอะไรลองตีบ้างดิยืนแกปเปิ้ลไง
<laughs> ชนะแล้ว
โกง ทำอะไรอ่ะ ขี้โกงอ่ะ
<laughs> ถือดาบไง
ไม่โกงไป
เอาพี่
ไม่ให้ใช้โกงก็บอกอยู่ดาบเดี๋ยวมันดาบฆ่ามันโกงอ่ะ
เอา เอา
โก
ไม่ตายแล้วอ่ะเอา
ง โก
ฆ่าตัวเองไม่ตายแล้วอ่ะ
ง อะไรนะ
<laughs> พิมพ์ฆ่าตัวเองไม่ตายแล้วอ่ะ
แกก็คือเกมแกบั๊กเลยเนี่ย
ใช่ผมเปิดกล่องไม่ได้อ่ะ
ทำไมบั๊กอ่ะ
<laughs> แล้วทำไมพี่ตายผมงงมากเลยอ่ะ
ก็คือแสดงว่าแกก็น่าจะต้องตายเหมือนกันทั้งๆที่พี่ก็มีใบชุบทำไมพี่ไม่ตาย
ตอนแรกอ่ะผมไม่
ก็คือ อ่ะพี่ขวัญชนะไปแล้วกัน <laughs>
อ่ะไม่เป็นไรถือว่าอย่างละหนึ่ง
ล้อเล่นล้อเล่นก็ไม่ได้มีใครชนะแค่นั้นแหละจบ
เอา ก็ เออก็ดาบนี้ห้ามใช้ไงเออก็
เออก็
ก็ไม่คิดว่าจะตายอ่ะ
ก็ไอทีใช้อะทุกคนทีมันผิดกฎอะทีมันใช้อะก็ดาบมันดาบตายอะใครเขาให้ใช้กันเนี่ยเห็นไหมเซิร์ฟ bug เนี่ย
แต่ไม่เป็นไรเออน้อยก็ชนะนะเพชร
เฮ้ยหมันไส้หมันไส้หมันไส้แล้วตัวก็ bug แล้วก็หน้าก็สั่นอยู่อย่างเงี้ยนะ โอ้
<laughs>
ย โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
<chuckles>